เหรียญสิบบาทนะครับในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับเป็นเว็บซีนะครับผมจ่ายให้เหรียญละล้านนะครับถ้าท่านใดที่มีติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ กราบสวัสดีนะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับถ้าพูดถึงเหรียญนะครับที่เป็นประเด็นร้อนแรงก็ คงจะไม่พ้นกับเหรียญสิบบาทนะครับกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับซึ่ง ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่ชอบดูคลิปนะครับไม่ชอบดูปกคลิปนะครับ อ่าชอบดูแต่ปกคลิปนะหรือว่าดูคลิปสั้นๆแล้วก็ ถามว่ามีราคาไหมนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ เหรียญพวกนี้ในวงการนักสะสมในด้านหน้าไม่ต้องไปสนใจมันละสนใจที่ผมจะอธิบายละกันนะครับ ในวงการนักสะสมเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเป็นเหรียญวาระนะครับที่ มีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ราวๆประมาณสองร้อยล้านนะครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ สองร้อยล้านเหรียญนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอมันมีเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ยฟังผมมันได้ดีนะครับพอมันมีเยอะๆเนี่ยคุณจะมาถามหาราคาเท่านั้นเท่านี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับและส่วนที่บอกเหรียญละล้านเนี่ยคุณต้องติดตามดูในคลิปของเขาให้ได้ดีนะว่าเขามีการประกาศรับซื้อกันอย่างไรนะครับ ซึ่งเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์เรียกว่า กลยุทธ์ที่ทำให้คนเนี่ยเข้ามาดูคลิป ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆช่องเนี่ย รวมถึงช่องที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็ทำกันนะครับอย่างเช่น ผมเนี่ยก็จะมีเหรียญกาญจนาภิเษกอยู่อยู่นะครับ จำนวนหนึ่ง ผมก็ นำมาประกาศรับซื้อแล้วก็เกินเกินข้างต้นว่าถ้าคุณเจอเหรียญในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ถ้าเจอแบบนี้จ่ายสดทันทีนะครับ หนึ่งล้านบาท นะครับแล้วเนื้อหาในคลิปเป็นอย่างไรหลายท่านเนี่ยไม่ดูแล้วนะครับไม่สนใจแล้วนะครับคิดว่ากูมีเหรียญแบบนี้ก็คือสามารถขายได้เหรียญละล้านแล้วนะครับซึ่งเนื้อหาภายในคลิปนะครับก็จะเป็นการพูดถึงเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้สูง มากเท่ากับ เรียกว่า เท่ากับหนึ่งล้านบาทเพราะว่าจำนวนการผลิตเนี่ยเยอะ เล่นๆกันเนี่ยสภาพที่ผ่านการใช้แล้วนะครับประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาท นะครับ เหรียญวาระแบบนี้เล่นกันราคาแค่นี้เองเพราะว่าจำนวนการผลิตที่เยอะนะนั่นเองแล้วเหรียญแบบใดคือเหรียญละล้านนะครับเหรียญที่มีมูลค่าสูงถึงหนึ่งล้านบาทนั่นก็คือเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสามเท่านั้นนะครับเพื่อนๆที่ฟังผมมาดีๆไม่มีเหรียญสิบบาทอันไหนที่มีมูลค่านะครับเยอะเท่ากับเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสามแล้วนะครับ นะครับถ้าท่านใดที่มีเนี่ยติดต่อรับซื้อได้ส่วนเหรียญกาญจนาภิเษกพวกนี้เนี่ยก็เป็นการเกริ่นคลิปข้างต้นว่ามีการรับซื้อจริงนะครับเหรียญนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าบาทนะครับต่อหนึ่งเหรียญ หรือถ้าเป็นเหรียญที่มีลักษณะหัวกับก้อยนะครับหันไปคนละทาง นะครับแบบนี้เลย แบบนี้เลย นะครับถ้าหมุนเหรียญแล้วปุ๊บเนี่ยผลปรากฏว่านะครับ ด้านก้อยลงมาอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านโป้นะครับ ขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ มีราคาให้ทันที นะครับเหรียญอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทต่อหนึ่งเหรียญตามสภาพอย่างนี้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับท่านใดที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ